คอหวยยิ้มกิ่มขอเลขเด็ด เจ้าพ่อร้อยฆ้อง ใกล้ต้นไม้ประดู่โบราณ คอหวยขอโชค เจ้าพ่อร้อยฆ้อง ใกล้ต้นไม้ประดู่โบราณ อายุกว่า ห้าร้อย ปี จังหวัดพะเยา ใช้แป้งลูบๆ ถูๆ คนตาดีเห็นเลขเด็ด สองตัว สามตัว หวังลุ้นโชค งวด สิบหก ธันวาคม หกสาม วันที่ เก้า ธันวาคม หกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่ บ้านล่อง คำหลวง ตำบลแม่นาเรือ อำเภอเมืองพะเยา พากันนำดอกไม้ธูปเทียน มากราบไหว้ขอโชคลาภ เจ้าพ่อร้อยฆ้อง ที่อยู่ภายในศาล ใกล้ต้นประดู่ยักษ์โบราณ อายุกว่า ห้าร้อย ปี ที่อยู่ในสวนสาธารณะ บ้านล่องคำหลวง ซึ่งต่างก็ไม่ผิดหวังหลังจากจุดธูปไหว้ขอโชคลาภ และใช้แป้งลูบๆถูๆตามลำต้นประดู่ยักษ์โบราณ ตัวเลขก็โผล่ขึ้นมาทั้งสองตัวและสามตัว สองตัวก็มี สามห้า สามเก้า ส่วนสามตัว สามสามห้า สามสามเก้า แล้วจึงพากันจดใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเก็บไว้เพื่อไปเสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม สำหรับเจ้าพ่อร้อยฆ้องและต้นไม้ประดู่ยักษ์โบราณ เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่ บ้านล่องคำหลวง ซึ่งต่างถือว่าเมื่อผู้ใดมากราบไหว้ให้ท่านปกป้องรักษาคุ้มครองและช่วยเหลือเรื่องอื่นๆ ก็มักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอ รวมทั้งเรื่องขอโชคลาภ หลังจากได้ดังสมความปรารถนา ก็จะนำเอาพวงมาลัย อาหาร ข้าวหวาน และผ้าเจ็ดสี นำมาถวาย และผูกมัดรอบลำต้น ต้นไม้ประดู่ยักษ์โบราณกันเป็นประจำ และที่น่าแปลกคือต้นไม้ประดู่ยักษ์โบราณต้นนี้ ที่ผ่านมาเคยถูกฟ้าผ่ามาแล้วหลายครั้ง แต่ไม่ตาย และต้นไม้ประดู่ยักษ์โบราณต้นนี้ ก็ยังยืนต้นจนถึงปัจจุบัน ซึ่งชาวบ้านบอกว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ปีแล้ว และเชื่อมีเทวดาปกปักรักษา สิงสถิตอยู่ คอยปกป้องรักษาคุ้มครองชาวบ้าน และผู้ที่มาขอให้ท่านช่วยเหลือ จนเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน ทั้งในและนอกพื้นที่ดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ ช่วยกดกระดิ่งถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ